สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ถนัดใช้มือถือนะคะในการทำ ช่อง YouTube นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปโหลดโปรแกรมนี้นะคะ UT Studio ให้ไว้ในมือถือเลยนะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ แล้วมาดูกัน พอเราเข้ามาในนี้ใช่ไหมคะอ้าวเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมช่องของเปรี้ยว ก็จะมีรูปหน้าเปรี้ยวจำสัญลักษณ์ตัวเองได้แล้วกดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปที่หน้าของเราเห็นไหมช่องของเราเขาจะมีเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะพอเรากดเข้าไปในนั้นจะมีรูปตัวนี้ YouTube Studio แล้วก็เป็นช่องของคุณ คือการตั้งค่าอะไรจะมีหมดเลยนะคะ เหมือนที่เราอยากแชร์ให้ใครเห็นไหมคะ ช่องของคุณแล้วเข้ามาอย่างเงี้ย ถ้าเราจะแชร์ไปให้เพื่อนหรือให้ใครให้เรากดตรงนี้นะคะ มีคุณน้าท่านหนึ่ง จะแชร์ช่องมาให้เปรี้ยวเมื่อวานนะคะ แต่บางครั้งมันจะหาชื่อไม่เจอนะคะ ให้เราเข้าไปตรงมุมขวานี้นะคะ เห็นไหมจุด3เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แล้วเขาจะบอกเลยอันแรกแชร์เห็นไหมคะ แล้วก็จะเป็นการตั้งค่า ถ้าเราจะดูในทีวีก็จะเป็นอันข้างล่างนะคะ เขาจะมีบอกหมดเลยนะคะ การที่เราจะแชร์วิดีโอให้คนเห็นช่องของเราให้แชร์ตรงนี้นะคะจำได้ไหมคะ อย่าลืมนะคะ เอาอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาที่ช่อง เอาใหม่เลยนะคะ นี่ค่ะ บางครั้งบางคนจะจำไม่ได้ เห็นไหม เราเข้ามาใน YouTube ถ้าเราเห็นหน้าตัวเอง ช่องของตัวเองอยู่ขวามือ คุณมาถูกทางแล้วค่ะ แล้วให้คุณกดเข้าไปที่หน้าของตัวเองเลย เห็นไหมคะ เนี่ย ตรงเนี้ยที่เป็นชื่อช่องของเปรี้ยว แล้วก็มีลูกศรเนี่ย เราสามารถ ใช้มือถือเครื่องหนึ่งกับช่องได้2ถึง2ช่องเลยนะคะ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเปรี้ยวจะมาสอนเพิ่มนะคะ แล้วก็นี่ค่ะช่องของคุณ ช่องของคุณกดเข้าไปแบบเมื่อสักครู่ เห็นไหมคะ เฮ้เข้ามาเห็นแล้ว มียอดติดตามทั้งหมด 290นี่เลยค่ะ ขวามือกดเข้าไปเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็แชร์ค่ะเพื่อนๆ แชร์ไปเลยค่ะ เห็นไหม เราจะแชร์ไปที่ไหน แชร์ไปที่ Facebook ของเรา แชร์ไปที่แชทให้เพื่อน หรือแชร์ไปที่ข้อความ เห็นไหมคะ หรือแชร์ไปที่อีเมล หรือ Instagram มีหมดเลยนะคะ หรือ Gmail เห็นไหม เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ แบบนี้ไม่ผิดกฎนะคะ ทำได้นะ โอเคค่ะ แล้วต่อไปนะคะ